สวัสดีครับ วันนี้ก็ขับรถไปทำงานด้วย อากาศที่แจ่มใสหลังฝนตก ขณะนี้เวลา 17:50 กว่านาทีนะครับ เกือบๆ 6 โมงเย็นแล้ว ก็ขับออกมาไปทำงานกะกลางคืนนะครับผมแถวๆราชบูรณะ สังเกตท้องฟ้าหลังฝนตกก็ยังโอเคอยู่นะครับ เอ๊ะ นั่น พี่หมวกทองนั่นคุณพ่อใช่ไหมฮะ ใช่คุณพ่อครับผม พี่หมวกทอง 300 นะฮะ CBR 300 ยอดนิยม เราก็มุดตามพ่อไปครับ โดยที่ทางลอดนี้ ถ้าใครอยู่แถว บางใหญ่ หมู่บ้านบัวทอง บางบัวทองจะรู้จักกันดีนะฮะ เป็นทางลอดที่รถชอบมาจมน้ำทุกครั้งที่ฝนตกหนัก น้ำมันจะท่วมเละเทะเลยครับผม เป็นวันเวย์นะฮะเนี่ย วิ่งได้ทางเดียว แต่บางทีก็มีรถบึนเข้ามาเหมือนกัน เพราะเขาไม่ได้เป็นเจ้าถิ่น เขาก็ไม่ทราบนะฮะ แล้วก็จะโดนพวก ด่ากันเกลียวกราวเป็นเรื่องปกติไป อันนี้เราก็ขับรถตามพี่หมวกทองไปก่อนนะครับผม เขาจะเลี้ยวขวาตามเราหรือเปล่าเอ่ย เอ๊ะ ไม่ใช่สิ เขาจะนำเรา นั่น ไปที่เดียวกันนะครับผม ไม่ รอด พี่เขาไปซ้ายนะครับผม แต่เรา ไปครับ ไปหน้าเซ็นทรัลเวสเกต ไปครับไป โอ้โห รถเยอะนะ ขอ ออกขวาหน่อยนะครับ ขอขวา โอเค ไปครับ ขวา แต่ก็แน่นทุกขวาครับผม มันจะไปขวาแล้ว เอ้ย อ้าว พี่เขากลับมา พี่หมวกทองเขากลับมาครับ พี่ CBR 300 ไม่ให้ออกครับผม ไปแล้วครับผม ถ้าออกมาเดี๋ยวพี่จะโบกเราเข้าซ้ายหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ ค่อยๆมุดไปครับ อย่าให้พี่เขาแซงเราไป เรียบร้อยอ่ะ ติด ผ่านป้ายแดง ไปครับไป รถทัวร์ ไม่เป็นไรครับ วิ่งช้า ลอดช่องสวรรค์ไปเลย ค่อยๆไป จอดแล้ว รถหนาแน่นนะครับวันนี้วันเสาร์ช่วงเย็น ก่อนถึงเซ็นทรัลเวสเกตนะฮะพี่หมวกทองแซงเราไปแล้ว พี่เขาไปแล้วแต่เมื่อกี้พี่เขา เลี้ยวซ้ายไปหรือเปล่า แล้ว ทำไมจู่ๆพี่เขาโผล่มา เอ๊ะเป็นปริศนา ไม่เป็นไรครับเราออกห่างพี่เขาครับเราออกขวา ซึ่งก็ แน่นพอๆกัน ไปครับ ค่อยๆไป แต่ฟ้าข้างหน้ามัน อึมครึมนะ ผมก็ ตะกี้ก็คิดอยู่นะครับว่าน่าจะเอารถเก๋งออกมาดีไหม แต่พอดีฝนมันเพิ่งหยุดแล้วก็ฟ้าใสก็เลยเอา MT-07 ออกมา น่าจะไม่ตกครับผม ผมยังเชื่อมั่นในตัวเองอยู่ว่ามันจะไม่ตก ถึงแม่จะบอกว่าให้เอารถเก๋งออกมา ไปครับไป ค่อยๆไปนะครับไปได้แค่นี้นะครับ ไปได้นิดๆหน่อยๆ ข้อดี MT-07 นะฮะมันแฮนด์มันแคบ กระจกก็แคบมันมุดง่ายฮะถ้าเวฟไปได้ MT-07 ก็น่าจะไปได้ครับผม ไม่เหมือนบิ๊กไบค์คันอื่นอาจจะมุดยากกว่านี้หน่อยนะแต่คันนี้ไปได้ชิวๆครับ MT-07 คันไม่ใหญ่มาก ดูดีๆก็ พวกนึกว่า M slash นะฮะ บางทีไปจอดที่จอดบิ๊กไบค์ก็ อาจจะโดนไล่ได้นะครับเพราะพี่รปภ.เข้าใจผิดเป็น M slash รถติดหนึบนะครับเนี่ยสุดๆซ้าย ไปได้ครับโอเค ไม่สบายใจเลยครับพอมาถึงมุมตรงนี้ มันเห็นทางไปราชบูรณะมืดตึ๊บ เสียงแม่ลอยมาในหัวว่าเอารถเก๋งออกไป แต่ผมไม่เชื่อครับ ผมเอา MT-07 ออกมา มาได้หน่อยนึงก็ติดอีกแล้วครับผม ค่อยๆไปเรื่อยๆติด เจอพลังเซ็นทรัลนะครับผม ปล่อยรถออก ข้างในน่าจะติดหนึบหนับเลยแหละ ดูจากปริมาณรถที่คับคั่งขนาดนี้ น่าจะยาวครับโหแน่นเชียว ยาวไปยาวไปฮะยาวไป ไปเราไปขวาครับไปขวาเราหลบพี่เขาดึงเข้ามาแล้ว ค่อยๆเลาะไปฮะ ไป ออกขวาโอเค ค่อยๆแทรกไปถนนน่าจะลื่นนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ เราไปช้าๆ ว้าว ว้าว เอ๊ะ ของจริงฮะ หมวกไม่ใส่ แต่น้องเขาขับซิ่งได้ใจนะครับไปนู่นแล้วฮะ ขับเร็วอยู่เลย เราก็ไปบ้างนะ ไม่เป็นไรเราออกซ้ายได้ครับซ้ายโอเคลงไป โอ้น้องไปนู่นเลยฮะแวบๆไกลๆเลยฮะนะ ไปเราตามมั่งครับผมถนนโล่งหน่อยเราก็ ใส่ได้นิดหน่อยนะฮะเอาแค่หอมคอปากหอมคอนะเน้นปลอดภัยนะครับ ไปเรื่อยๆครับ มา เรียนเล่นแบบไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะใช้ส่งโทรจิตเอาเรื่องปกติครับผมเจอบ่อยฮะ ให้สัญญาณทางโทรจิตนะ เราก็ค่อยๆไปครับ เมื่อกี้ลอดใต้กล้องจับความเร็วนะครับผมก็จะวิ่งกันช้าๆหรือว่าไปน้องเขาบิดเท่าไหร่นะวิ่ง120อ๋อไม่ใช่ครับผมโอ้โหตาไม่ดีฮะคนละคันฮะน้องเขาหายไปแล้ว เขาน่าจะทิ้งผมไปไกลแล้วมั้งเนี่ย น้องไปเร็วมากเนี่ยแต่ผมวิ่ง120นะ วิ่งแค่นี้นะครับ ไม่ไปเร็วกว่านี้ฮะเน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะไปทำงานนะเน้นถึงจุดหมาย ไปเรื่อยๆนะฟ้ายังสดใสอยู่นะครับยังเข้าข้างตัวเองอยู่ครับผมว่า มันจะไม่ตกนะยังโอเค เอาละเดี๋ยวเราจะออกซ้ายนะครับผมออกซ้ายวิ่งทาง ถนน ราชพฤกษ์นะครับผม เอ๊ะราชหรือชัย จำสับสน ถนนสองเส้นนี้ สุดๆเลยนะอยู่ที่บางใหญ่มา30 ปีแต่ก็ยังจำถนนชื่อราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์กัลปพฤกษ์ สลับวนเวียนกันไปหมดเลยฮะสามถนนนี้ แต่ว่าไปเส้นนี้แหละครับนครอินทร์ครับผม เดี๋ยวเราจะ ขึ้นสะพานวน ไปทางขวานะฮะเพราะว่าเราจะวิ่งตรงยาวไป อย่างเดียวเลยตรงยาวไปถึงนู่นนะวุฒากาศ แล้วก็ไปลงเดอะมอลล์บางเขนนะนี่เราก็ค่อยๆไปครับ ซ้ายซ้ายไปได้โอเค ตามไปครับตามไป ออกซ้ายขอไปหน่อยครับพี่แคปที่ว่า ไปฮะแล้วก็ออกขวาพอนิดนึงครับผมไป ค่อยๆไปเรื่อยๆครับฟ้าใสฟ้าใส ไม่ตกไม่ตกนะครับ ไป ใจโค้งนิดนึงเกาะเส้นไว้เกาะเส้นไว้นะฮะ ตรงนี้ชอบมีคราบน้ำมันนะฮะ ถ้า เหยียบผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะฮะ เพราะมีพี่โอ้ โอ้ มืดตึ๊บ มืดตึ๊บ มืด เฮ้ย มันมืด มืดแบบ มืดฮะ อะไรครับผมใจสู้ไปเรื่อยๆผมยังเชื่อมั่นในตัวเองครับผมยังไม่เชื่อแม่นะครับผมว่าให้เอารถเก๋งออกมา <coughs> ขอโทษทีครับโอ้ตำรวจ ช่วงนี้พี่ตำรวจเยอะจังเลยนะฮะเจอบ่อยมากเลยวันนี้ ค่อยๆไปครับค่อยๆไปค่อยๆเลาะไปนะ รถเยอะด้วยนะครับเย็นวันเสาร์ ไปไม่ได้นะอันนี้ผมไม่กล้าไปนะฮะเดี๋ยว จะไปขูดนะฮะ ถ้าไปไม่ได้ผมก็ไม่ไปผมก็จะรอนะฮะไปได้ก็ไปฮะ เห็นฟ้าแล้วไม่สบายใจจริงๆฮะ ไปออกขวาครับออกขวา ค่อยๆไปฮะออกขวา วันนี้น่าจะทำความเร็วไม่ได้มากนะครับเพราะว่า รถเยอะ แล้วก็ดูแล้วฝนน่าจะตก ผมละเซ็งไปครับ ค่อยๆไป จังหวะได้เราก็วิ่งนะฮะเราก็ไปของเราครับผม ซ้ายครับเปิดไฟเลี้ยวทุกครั้งนะฮะ ถ้าเห็นผมไม่เปิดคือผมกดไม่ติดนะฮะนิ้วมันเลยครับผม โอเคครับ รถพุ่มพวงเอาไปสักอันดีไหมฮะ เอามะม่วงดีไหมหรือข้าวโพด ไปครับโอ้โหพอข้ามสะพานมายิ่งมืดนะยิ่งมืดตึ๊บนะฮะ ใจคอไม่ดีแล้วครับ เสียงแม่ลอยมาด่าในหัวแล้วครับ ผมบอกให้เอารถเก๋งไป เริ่มเชื่อแล้ว เพราะว่าเริ่มเย็นนะ ไปครับไปครับเราทำความเร็วบ้างครับ เพื่อที่จะได้ถึงออฟฟิศเร็วๆไม่ครับวิ่งเข้าหาฝนด้วยความเร็วสูงขึ้น ไปครับ ผมรำคาญในเสียงวิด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 เหมือนกันนะฮะมันเป็นเสียงจากหมวก ของผมที่มันไม่ใช่หมวกแพงนะฮะใบแค่ 2,000 กว่าบาท เป็นหมวกยี่ห้อ เรียว ของคนไทยนี่แหละครับ เน้นปลอดภัยฮะใส่หมวกแท้ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะอย่างน้อยเวลาเป็นอะไรเราก็ไม่น่าตายครับมันน่าจะกันกระแทกได้ดี เพียงแต่ว่าพอขับเร็วๆหน่อยมันจะมีเสียงวิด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 เนี่ย น่ารำคาญนะฮะแต่ว่า โอเคครับทำใจยอมรับได้ฮะเรา หัวใหญ่นะครับผม หมายถึงหัวบนนะฮะที่มีผมมีขนเนี่ยหัวใหญ่ครับ ใส่ 3XL หาไซส์ใส่ยากเหลือเกินนะไปครับ แต่หัวล่างก็ใหญ่เหมือนกันนะครับไม่ได้ไม่ใหญ่ ไป ไปครับโอ้จังหวะได้เราก็ขอใส่ความเร็วหน่อยนึง ไป <coughs> เอ๊ะ รู้สึกฝน รู้สึกโดนเม็ดน้ำเย็นๆ เอ๊ะ 2-3 เม็ดเอ๊ะ ไม่เป็นไรฮะทำใจดีสู้เสือไว้ เอ๊ะไม่ดีแล้วฮะ ข้างหน้า ถ้าไม่จอดตรงนี้ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นพ่อโอเค เราเห็นมีคนจอดเบียดใส่เสื้อกันฝนนะครับ เราก็จะ จอดใส่เสื้อกันฝนบ้างนะครับผมก็มีครับเสื้อกันฝน แต่ว่าไม่ใช่ตัวแพงแบบของพี่เขานะครับ ของพี่เขาอันนั้นแพงนะของผมแค่เสื้อกันฝน TikTok เดี๋ยวขอแปลงร่างก่อนนะครับ ถอดถุงมือก่อนนะครับผม มองกลับไปเพราะความมั่นใจเช็คชัวร์ว่าพี่ตำรวจจะได้ไม่เดินมานะฮะ เราเนี่ยนะดูว่า จะมีใครมาชนเราไหมนะครับผม แล้วก็ <coughs> ถอดหมวกครับ วางเรียบร้อยฮะ แล้วก็หยิบ เสื้อกันฝนของผมก็จะเป็นสีส้มนะฮะ ซื้อมาจาก TikTok แบบถูกก็น่าจะ 200-300 นะครับผม ได้แค่ครึ่งตัวนะครับเพราะผมตัวใหญ่ แล้วก็พี่ ข้างหลัง CBR 150 คาบูในตำนานนะฮะ รู้สึกจะแรงสุดใน CBR หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็จอดเบียดเหมือนกันครับผมผมก็ แต่งตัวเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ เสื้อส้มแล้ว <coughs> จัดระเบียบร่างกายใส่หมวก <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ไม่ชุ่มคอนะฮะแล้วตากฝนบ่อยฮะเป็นหวัดนะแล้วก็ใส่ถุงมือ ยี่ห้อไฟนะฮะ ถุงมือไฟนี่ก็ยังดีมีไซส์ผมนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยทนเท่าไหร่ฮะ ผมเปลี่ยนตกปีละคู่นะฮะ คู่หนึ่งตก1,000 กว่าบาท1,000 กว่าบาทก็เปลืองนะตอนนี้ผมใส่รุ่นถูกสุดแล้วนะฮะเพราะว่าไม่มีตังค์แล้วครับ แม่งพังทุกปีครับบางคู่ก็ได้แค่10 เดือนเปื่อยแล้วนะครับไป ขึ้นรถ ตบมือเรียกสตินะครับไป เขาไปกันหมดแล้วนะฮะ โอเคเราก็จัดระเบียบไข่จัดระเบียบเสื้อผ้าเรานะ ปิดไฟฉุกเฉินถุงมือเข้ากระชับ ให้สัญญาณเลี้ยวขวามองซ้ายมองขวาไปครับผมค่อยๆออกมองขวานะฮะ ไป เริ่มตกหนักแล้วนะครับ เริ่มหลายเม็ดแล้วฮะหลายเม็ดแล้วไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้เขาน่าจะเห็นท่อผมกันไปบ้างแล้วนะครับผมเป็นท่อ ขอโทษทีครับผม <coughs> โอ้ยยังไม่ตายครับ เนี่ยแหละครับตากฝน รักการรักงานนะ I love my job I love my job นะตากฝนไปทำงานทุกวัน ไม่เข้าใจเหมือนกันนะรถเก๋งก็มีแต่ว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปก็เข้าใจนะครับผมวิถีสาย biker นะเราจะไม่ขับรถนะ เราค่อยมาสำนึกผิดเอาที่หลังนะครับว่าทำไมกูไม่เอารถออกมานะครับผม ซึ่งผมก็ว่าจะไปสำนึกผิดที่ออฟฟิศนะครับผม ว่าทำไมกูไม่เอารถเก๋งออกมานะ ไปครับลอดอุโมงค์พระราม 5ครับผม เริ่มหนักแล้วเริ่มตกหนักผมก็ สีนี่ตัวลื่นเลยเนี่ยผมก็ค่อยๆไปนะเนี่ย พอผมแซงได้ปุ๊บผมก็ออกจากสีแล้วเห็นไหมผมไม่ไหวครับผมกลัวลื่นนะ ไปครับไปครับ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะ เห็นไหมนะไม่แน่ใจ เดี๋ยว ไว้ทยอยปัดเรื่อยๆ ไป รถติด ฝนตก แล้วผมก็คิดได้อีกทีหนึ่งตอนนี้ว่า ถุงมือฝายมันไม่กันน้ำนะ ถ้าใส่ลุยน้ำขับเนี่ยหน้าฝนช่วงฝนมันจะเปื่อย ซึ่ง ไม่ทันแล้วครับ ผมก็ขี้เกียจจอดแล้วด้วย เดี๋ยวไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยถอดเก็บถ้าฝนตกหนักจริงๆก็ถอดเก็บนะฮะตอนนี้ผมลอดอุโมงค์ราชพฤกษ์มาแล้ว ซ้ายมือเดอะวอล์คขวามือโฮมโปรนะครับไปเรื่อยๆไม่แน่ใจว่ากล้องชัดไหมอ๋อเมื่อกี้ผมจะพูด ถึงเสียงปุ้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 งอ่ะปุ้ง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 เนี่ยครับผมเสียงท่อนะฮะ ท่อที่ผมใช้จะเป็นตัว Akrapovic แต่ว่า Akrapovic ปลอมนะฮะงานไทยครับผม ท่อผมยกเส้นจะเป็น PR2 นะครับ คอท่อนี่น่าจะ 4-5 พันนะครับส่วนปลายท่อก็น่าจะ 5,500 6,500 เนี่ย รวมกันเขาติดตั้งฟรีนะ รวมกันก็แค่10,000 กว่าบาทครับผม ได้ซุ้มเสียงเหมือน Akrapovic แท้นะครับผม แต่ว่าผมใส่จุกลดเสียงไว้นะผมใส่ ไอ้ catalytic ปลอมฮะ ไม่ให้ท่อมันโล่งมากนะถ้ามันโล่งมาก ต้นหาย ไม่ค่อยชอบครับผมชอบต้นโหดหน่อยเน้นดึงๆนะครับขับในเมืองเราใช้แรงบิดเยอะครับ โอ้ผมตัวใหญ่นั่นแหละเราไปนะฮะ ขับเรื่อยๆเช็คกล้องเช็คกล้อง โอเคครับดีขึ้นไหมครับ ผมว่าไม่นะ เพราะว่ามันตกหนักแล้ว ค่อยไปครับผม อีกอย่างเวลาฝนตกผมไม่ชอบไอ้หมวกไอ้ ที่ผมใส่เนี่ย ไอ้เรียวเนี่ยฮะ ชิลมันเป็นชิลประหลอดแล้วทีนี้พอมันมืดใช่ไหมบวกกับฝน มองไม่ค่อยเห็นนะแล้ว ผมนึกไม่ออกว่ามันมี น้ำยาอะไรเหมือนที่ฉีดรถเก๋งหรือเปล่าที่มันจะทำให้ ชิลมันลื่นถ้าให้เม็ดฝนไม่เกาะนะผมนึกไม่ออก ก็อยากจะฉีดอยู่เหมือนกันนะมันจะได้แบบมองถนัดหน่อย ตอนนี้รู้สึกหนักแล้วได้ยินเสียงไหมแหมะแหมะแหมะ เริ่มเจ็บแล้วครับ <laughs> ถุงมือเริ่มเปียก เริ่มคิด เพิ่งซื้อมา 600-700 จะเอาอีกแล้วเหรอรุ่นถูกสุดก็เสียดายนะ เนี่ยเริ่มหนักหนักแล้วครับผมตอนนี้ เอาแล้วกล้องก็ไม่ดีครับซีลกันน้ำไปหมดแล้วขอจอดก่อนครับ ขอจอดก่อนครับผม ผมจะจอดได้ไหมฮะนี่เอาไงดีวะ หลบตรงนี้เบาลงนะฮะไปก่อนไปก่อน ใจหนึ่งก็กลัวกล้องพังนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นผมถอดมาเปลี่ยนจอข้างหลังมัน ก็แงะออกมาไม่เคยแงะนะครับสุดท้ายก็แงะเละเทะ GoPro พังยับนะไม่สวยแล้วนะครับผม ไม่เป็นไรครับอันนี้ก็ได้มาตอนลดราคานะซื้อ Shopee ตอนเหลือ 7,000 ใช้มานานแล้วก็ทนดีครับผม ที่ซื้อ GoPro 7 เพราะว่ามันมีกันสั่นนะครับเป็นรุ่นที่มีกันสั่น น่าจะรุ่น เขาเรียกอะไรนะ ผมนึกไม่ออกนะกันสั่น Hyper Smooth หรือเปล่า Hyper Smooth น่าจะเป็น Hyper Smooth นะฮะ เป็นเวอร์ชันแรกของ GoPro ที่มี Hyper โอ้แม่ พี่ดีแม็กไม่เป็นไรครับผมเข้าใจครับรถน้ำมันขังนะ เราขับมอเตอร์ไซค์ตอนฝนตกก็ต้องทำใจครับผมเนี่ยเริ่มหนักเริ่มหนัก ผมก็ <sighs> หนักใจหนึ่งก็คิดถุงมือพังถุงมือพังตอนนี้ก็คิดแล้วครับกล้องพังกล้องพัง แต่มันก็ใช้ทนใช้ดีครับผมใช้นานมากแล้วใช้มานานมากแล้วนะครับผม ผมก็มี GoPro 6 อีกตัวหนึ่งนะฮะ GoPro 6 ก็ของเก่าเหมือนกันอันนี้ GoPro 6 จะซื้อมือ2มาด้วยนะ ได้มาไม่แพงครับน่าจะประมาณสัก 3,000 นะ แต่ว่ากันสั่นเขายังไม่เป็น Hyper Smooth นะเขากันสั่นได้ดีระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ดีเท่านะครับผมออกซ้ายนะฮะนี่ผมจะไม่ไหวแล้วเพราะว่า มันหนักมากนะครับผมต้องเก็บกล้องขอเก็บกล้องเก็บถุงมือก่อนนะเดี๋ยวพังนะครับ ก็จอดครับจอด โอเคครับปลอดภัยครับผม แล้วก็ น้ำท่วมไม่เป็นไรเปิดชิวเก็บของก่อนครับผม เปียกเปียกหมดเลยฮะพังไม่พังไม่รู้ครับผมน่าจะไม่พังครับ <sighs> พี่เขาไปแล้วครับ เราก็ค่อยๆเก็บ